สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ยายตุ๋ยพาออกมาสวนค่ะ มาเอาขยะมาทิ้ง แล้วก็ยายตุ๋ยจะมาทำปุ๋ยหมักด้วยค่ะพี่น้องคะ จะเอาพวกเศษเปลือกผักเปลือกผลไม้ที่ยายตุ๋ยตัดออกนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แต่ก็จะพามาดูพระเอกของยายตุ๋ยเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังสดใสนะคะ เห็นไหม ยังสดใสเปล่งปลั่งเหมือนเดิม สะระแหน่นะคะ สะระแหน่ อันนี้เป็นกระเทียมที่ยายตุ๋ยเอามาปลูก อันนี้จะเป็นหัวสีแดงนะคะ เอามาปลูกเยอะมากแต่ขึ้นมาไม่กี่ต้นเองพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันคลุมไปด้วยต้นสวิสชาร์ดเนาะ ที่มองเห็นก็มีประมาณสี่ห้ากอได้มั้งพี่น้องจ๋า แต่ต้นไอเนี่ย หอมป่านะพี่น้อง หอมป่านี่มันจะขึ้นเป็นกระจุก ขึ้นเป็นกระจุกเป็นหย่อมๆ เยอะเลยนะพี่น้อง เนี่ย เป็นกระจุกกระจุกเลย นี่เห็นไหม ขึ้นเป็นกระจุกเลย สะระแหน่ก็มีอยู่ทั่วเลยนะพี่น้อง ลามไปทั่วเลย นี่คือสิ่งที่ยายตุ๋ยจะพามาทำวันนี้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้จะเป็นถังหมักที่ยายตุ๋ยเอาพวกเศษหญ้านะคะ หญ้าที่ยายตุ๋ยเคยเอามาหมักให้ดูนะคะ พี่น้อง อันนี้ยายตุ๋ยเพิ่งจะเอามาใส่ยังสดอยู่ แต่ไอ้พวกที่ยายตุ๋ยใส่ไว้ตั้งเป็น 3 เดือน 4 เดือนอะพี่น้องจ๋า เนี่ยมันเริ่มเปื่อย แล้วก็น้ำมันก็ดำ พร้อมที่จะเอาไปเป็นปุ๋ยได้แล้วนะคะ และก็ยังมีอีกถังหนึ่งนะคะ ถังนี้ยายตุ๋ยหมักไว้นานมากแล้วพี่น้อง อันนี้คือเป็นปุ๋ยหมักได้อย่างเยี่ยมเลยนะคะ ใส่ผักนี่ก็งามงามนะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเปิดให้ดูนะคะ แน่นแน่นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นพวกต้นหญ้าที่ยายตุ๋ยเคยทำให้พี่น้องดูนะ หญ้าใบใหญ่ๆ อ่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเห็นไหม ต้นมันก็อยู่เนี่ยข้างๆ ข้างๆ ถังอ่ะพี่น้อง ใบใหญ่ๆ เนาะ และยายตุ๋ยก็จะใส่พวกอันนี้ไปด้วย พวกผักผลไม้ พวกเปลือกแครอท เปลือกกล้วยเนาะ แล้วก็มีไข่ มีอะไรด้วยนะคะ พี่น้องคะ เนี่ยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอามาใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะ เพราะว่ายายตุ๋ยมีเปลือกผลไม้เยอะ อันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผักมากเลยนะคะ พี่น้องคะ มีสารอาหารครบถ้วนเลย เปลือกไข่นี่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีไนโตรเจนนะคะ ใส่ผักได้ ใบเขียวใบงามกรอบอร่อยเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเอาเพิ่มอีกนะคะ นี่ นี่พวกเปลือกกล้วยเปลือกแครอทอะไรที่ยายตุ๋ยสับเอาไว้นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ มีในถุงนี้อีก อุ๊ย ใส่ลงไปเลย เปลือกกล้วยนี่ก็มีประโยชน์สำหรับผักมากเลยนะพี่น้อง ปล่อยเอาไว้ให้มันเปื่อย อันนี้เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยนะคะพี่น้องคะ เนี่ยใครที่อยากจะประหยัดนะคะ ประหยัดต้นทุนในการปลูกผักนะคะ ยายตุ๋ยทำแล้วค่ะพี่น้อง ได้ผล 100% ใบผัก เปลือกผลไม้ เอามาแช่เอาไว้นะคะ พอมันเปื่อยแล้วเราก็เอาน้ำของมันเนี่ยพี่น้องไปผสม เวลาจะใช้นะคะ ก็มาตักเอาน้ำของมัน เพราะว่าไอ้เศษพวกใบไม้เศษพวกเปลือกผลไม้เนี่ยก็จะเปื่อยนะคะ พอมันเปื่อยแล้วทีนี้มันก็จะเป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารของพืชของผัก แล้วก็เอาน้ำของมันเนี่ยไปผสมกับน้ำเปล่านะคะ 10 ลิตรเนี่ยยายตุ๋ยก็ใช้ประมาณใส่ไอ้น้ำไอ้เนี่ยประมาณ 1 แก้วเลยนะพี่น้อง แก้วตวงอะ แก้วกินน้ำเราเนี่ยใส่เข้าไป ใส่กับน้ำอีก 10 ลิตรนะคะ แล้วก็ไปรดต้นไม้รดผักนะคะ ส่วนไอ้เนี่ยน้ำใสๆเนี่ยก็คือน้ำที่ยายตุ๋ยเอาพวกหญ้าใบใหญ่ๆอ่ะมาแช่ แล้วทีนี้มันก็เห็นไหม มันดำแล้วพี่น้อง นี่ ใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ยยายตุ๋ยก็มาตักไปผสมกับน้ำ ยายตุ๋ยใส่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยมันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะคะ แต่มันมีไนโตรเจน มันเพิ่มสารอาหารให้กับพืชนะคะ ไปผสมกับน้ำอีก ครึ่งต่อครึ่งแหละพี่น้องจ๋า ยายตุ๋ยผสมอะเนาะ ตอนนี้ก็จะปิดเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูผักที่ยายตุ๋ยปลูกเอาไว้ในกรีนเฮาส์ เดี๋ยวจะเอาให้ดูวันนั้นนะที่ยายตุ๋ยเอาปุ๋ยหมักที่ยายตุ๋ยทำนั่นแหละ เอามารด มาทดลองนะคะ ทดลองดูว่ามันจะได้ผลมากมายขนาดไหน นี่พี่น้องดู ดูนี่เลย เห็นไหม วันก่อนเกือบตายไปแล้วนะคะ ไอ้ต้นพาสลีย์นะคะ ที่อยู่ในกรีนเฮาส์ และทีนี้ยายตุ๋ยก็เลยเอาไอ้นี่แหละ น้ำที่ยายตุ๋ยทำเนี่ยมารด เห็นไหม แตกขึ้นมาแล้วพี่น้อง แตกขึ้นมาแล้ว เห็นไหม เนี่ย แตกใบแตกยอดขึ้นมา แล้วก็เขียวงามขึ้นมาเลย เห็นไหม เขียวขึ้นมาเลยพี่น้อง จวนจะตายแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในกรีนเฮาส์ ยายตุ๋ยไม่ได้ดูแล พอเอาน้ำไอ้เนี่ยมารด ยายตุ๋ยทดลองดูอะเนาะ เขียวขึ้นมาทันทีทันใดดู เห็นไหม และนี่ยายตุ๋ยก็เอาไอ้เนี่ยมา ผักชีนะคะ ผักชีจีน เอามาไว้ในกระถางใน greenhouse เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกนี่กลัวตาย ก็เอามาไว้ข้างใน ก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ มาสังเกตดูนี่พี่น้องมาสังเกตดู คือยายตุ๋ยยังไม่ได้ทำอะไรอยู่ใน greenhouse เพราะว่าผักที่อยู่ใน greenhouse ก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนมากจะเป็นผักอีหินที่ยายตุ๋ยเคยเก็บกินอยู่ใน greenhouse แต่ว่าปีนี้ยายตุ๋ยก็เลยยังไม่รดน้ำให้มันชุ่มฉ่ำนะคะ ก็เลยปล่อยเอาไว้อย่างนี้ เพราะว่าอยู่ข้างนอกยายตุ๋ยมีกินอยู่ แต่ปรากฏว่าเนี่ยเห็นไหม น้ำที่มันซึมมาจากข้างนอกนะคะ ที่มันแฉะๆอยู่เนี่ย คือน้ำที่มันซึมเข้ามาจากด้านนอก แล้วทีนี้เมล็ดของอีหินก็เริ่มงอกขึ้นมาพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีหินนะคะ เพราะว่ามันมีเมล็ดอยู่แล้วพี่น้องจ๋า มีเมล็ดอยู่แล้ว แล้วทีนี้ถ้ามันโดนความชื้นมันก็จะขึ้นมา เห็นไหมพวกเนี้ย ยายตุ๋ยก็เคยเอาให้ดูแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวปิดประตู greenhouse เอาไว้เหมือนเดิม ไม่เปิด เพราะว่ามันหนาว <laughs> กลัวผักหนาว แง้มเอาไว้นิดนึง เดี๋ยวจะไปเก็บผักไอ้นี่ต่อ ไปเก็บสะระแหน่ต่อพี่น้องจ๋า วันนี้จะไปทำซุปหน่อไม้นะคะ ซุปหน่อไม้แห้งนะคะ หน่อไม้แห้งที่เอามาจากบ้านนะคะ <laughs> ไปกินกับซุปหน่อไม้ ตัดสะระแหน่ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ หนาวมือ ไม่ได้ใส่ถุงมือมา หนาว ตัดออกไปแบบ เอาแต่ยอดมัน แต่ยายตุ๋ยก็ตัดให้มันไอ้นี่เลยนะ ตัดให้มันจำต้นมันไปเลยพี่น้อง เผื่อมันจะงอกขึ้นมาอีก แต่คิดว่ามันคงจะไม่งอกขึ้นมาอีกแล้วแหละ มันคงจะหมดเวลาของมัน มันหนาวแล้วพี่น้อง มันหนาวมากแล้ว เสียงเด็กนักเรียน <laughs> เสียงดังมาก บ้านยายตุ๋ยก็บอกว่ามันติดโรงเรียน ตัดเอาแต่ยอดจริงๆ นะยายตุ๋ย เดี๋ยวจะไปตัดเอาผักไอ้นั่นด้วย ผักจีน จะเอาไปทำแกงอ่อมพี่น้องจ๋า ผักจีน ผักจีนทำแกงอ่อม รสชาติของมันก็จะออก มีรสขมนิดๆ แล้วก็มีรสหวาน อร่อยนะคะ ยายตุ๋ยเอากิ่งมันไปให้แม่ยายตุ๋ยสองสามกิ่ง เอาไปใส่ในขวดแช่น้ำเอาไว้ มันก็มีรากออกมานะคะ ไม่รู้ ยายตุ๋ยก็ลืมถามแม่ว่า เอาไปปลูกหรือยัง หรือว่ามันตายแล้วก็ไม่รู้ สะระแหน่เนี่ยมัน ยายตุ๋ยว่ารสชาติของมันอ่ะ มันจะไม่ฉุนเท่าสะระแหน่บ้านเรานะพี่น้อง รสชาติของมันจะอ่อน ยายตุ๋ยเอาไปกินเป็นผักได้เลยอ่ะ กินกับอะไรก็ได้ กินเป็นผักอ่ะ แต่สะระแหน่บ้านเรารสมันจะฉุนกว่า ยายตุ๋ยว่า พอแล้วแหละ ไม่เอาเยอะ นี่แค่นี้พอ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะตัดเอาผักจีน ตัดเป็นช่ออย่างนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เนี่ย อร่อยมากพี่น้อง อร่อย และนี่ก็คือผักที่ยายตุ๋ยเก็บมาได้นะคะ ยอดอวบยอดใหญ่มากเลยพี่น้องเนี่ยดู อันนี้กินได้นะคะ ยอด ตรงยอดอ่อนๆ ของมันเนี่ย ผักจีนนะคะ แล้วก็สะระแหน่เนี่ย ยายตุ๋ยก็จะเอามาล้างนะคะ เอามาล้างแล้วก็จะทำซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะทำแกงอ่อม อ่อมไก่นะคะ ใส่ผักจีนนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปจัดการล้างผักก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ